สวสดีครับผมซีพึก์ครับเป็นไงบ้างของรางวัลนี้โอ้ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีคนโหวตให้เราเยอะขนาดนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นและรู้สึกแบบภูมิใจในตัวแฟนคลับทุกคนมากแฟนคลับเซนซี C เองแฟนคลับแฟนตั๊กเองหรือว่าแฟนคลับสัญชัยเองฮะแล้วก็แฟนคลับอินเตอร์เรารู้สึกดีใจมากก็ขอบคุณมากจริงอยากทำเป็นความร้อสองวันแรกก่อนเธอฮนะเพราะว่ารางวัลแรกคือเป็นรางวัลแรกในชีวิตผมเลยก็ว่าได้ครับผมเพราะว่าไม่เคยเห็น รูปเราถอดเสื้อบนแบบงานอวอร์ดใช่ก็เลยรู้สึกแบบใช่หรอใช่หรอใช่หรออยู่ในหัวเคินนะเคินก็รู้สึกดีมากแล้วก็เจะได้่นแบบนี้นานไหมโอ้นานไหมผมว่าอยู่ที่ความตั้งใจคนฮะว่าจริงๆถ้าเราคุมาหายจริงๆหรือว่าเล่นจริงหรือเป็นตารางที่แบบฟิตหุ่นจริงๆอะ่ะหเดือนผมก็ว่าทําได้แล้วแล้วนอกนั้นก็จะเป็นระยะเวลาที่เราสะสมออกกำลังกายมามันจะเป็นอายุกล้ามทําให้เห็นกล้ามเนื้อชัดขึ้นนะครับผม ครับผมก็สิ้นเดือนนี้นะฮะถ้าสิ้นเดือนธันวานะครับผมครับผมถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผมก็จะมีเรื่อง Universal Eat Alone นะครับผมก็จะบวงสรวงวันที่5ธันวานะครับก็ใครจะไปได้ใครจะไปได้วะใครจะไปนะครับผมก็ไปได้นะครับผมลิ้นผ่านแล้วตื่นเต้นนะฮะผมก็ในปีหน้าก็จะมีกับร่วมงานกับเช้งครับผมก็เป็นเพลงบินไปยูนะครับผมก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นคาแรคเตอร์แบบเป็นเด็กน้อยนะฮะของพี่พีคก ใช่กับพี่เป้นะครับเป็นเส้นเลือ์ของพี่ปีกับพี่เป้ก็ฝากด้วยนะครับผมก็มีซิงเกิลใหม่อีกซิงเกิลหนึ่งนะครับก็ได้ติดตามไวๆนี้แน่นอนครับเพราะว่ากาลังคิดอยู่เหมือนกันว่าเราจะทํา MV หรือว่าเป็นหนังสั้นขอตัดสินใจก่อนครับสปอยเพลงนะฮะเป็นเพลงเดี่ยวกับดราม่าฮะดราม่าใช่เพลงเศร้าๆแต่ไม่เศร้าบีดไม่เศร้ามากขนาดนั้นครับผมลองนิดนึงนี่คือแบบผมยังไม่เคยปล่อยที่ไหนเลยนะพี่เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนรอรุนกันฮะ อะไรนะครับคริสต์มาสปีใหม่นี้น่าจะทํางานนะฮะน่าจะทํางานครับแต่เราเป็นคนหนึ่งที่ชอบคริสต์มาสมากๆเพราะเราชอบแบบต้นคริสต์มาสใหญ่หรืออะไรที่แบบเป็นแบบคริสต์มาสอีฟอะไรเงี้ยเราชอบเห็นต้นคริสต์มาสเออ่ดูมีความสุขอะไรหรือแฟนที่แบบรางวัลเราได้มาก็โหไม่ไม่รู้พูดอะไรฮะเรารู้สึกว่าภูมิใจแฟนคลับแล้วก็ทุ่มเทเรารู้ว่าทุกคนทุ่มเทกับรางวัลกับคะแนนโหวตมากๆากเราก็อยากขอบคุณมากๆแล้วก็ ขอบคุณจริงๆไม่รู้แหละไม่รู้พูดอะไรเลยจริงๆก็ขอบคุณมากไม่เคยได้รางวัลแบบเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยแบบสองรางวัลน,นี้ฮะก็นะฮะตื่นเต้น <laughs> พูดไม่ถูกนะก็ขอบคุณมากครับผม